ตอนนี้นะคะ <laughs> กำลังจะไปเอาหิมะนะคะ ใส่ในชาเขียวใช่ไหมคะ
กำใส่ไป เขายังใส่อันนี้เลย ทำเป็นอะไรนะ
น้ำแข็งชิด
น้ำแข็งใส
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่นะกำลังเดินนะคะ เดินเดินเดิน ไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะคะ บ้านเพื่อนพี่คนไทยเนาะ ตอนนี้เพื่อนอยู่กัน3 คนเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่นะคะ ออกมาจากที่ทำงานแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินร่วมกันกับเขา เขาน่าจะกินกันเสร็จแล้วแหละ แม่ตามไปทีหลังนะคะ หมาเห่าอีกแล้วทุกคนค่ะ บ้านที่ได้หมาเห่าดู นกนกนก ชอบ นกตกใจเสียงหมา หมาเห่าโมเนาะ แต่นกก็ตกใจเสียงหมาแทน เยอะมากเลยนะคะทุกคน หนาวมาก ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยวันนี้ บ้านพี่อยู่ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่คือบ้านพี่อิ๋วนั่นเองนะคะ ถึงแล้วนะคะ ยิ้มหน่อยเร็ว
ถ่ายก่อนมาถึงมันยังไม่ทำอะไรเลยมาถ่ายก่อนนะ
คนสวย มีอะไรบ้าง โอ้โห มี
เขากินกันหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ มาได้แค่นี้นะคะก็โอเคเด้อ ตอนนี้นะคะ <laughs> กำลังจะไปเอาหิมะนะคะ ใส่ในชาเขียวใช่ไหมคะ
กำใส่เป็นก้อน
ตรงไหนล่ะพี่
นี่ไง ก็ดีมันสะอาดหมด
ถือให้น้องก่อน
ไหม
โอ้โห เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ดีกว่า ระเบียงตรงนี้ดีกว่า เพื่อนๆ ดูนะคะ
กำเอา
เป็นมิติใหม่นะคะ
เขายังใส่อันนี้เลย ทำเป็นอะไรนะ
น้ำแข็งชิด
น้ำแข็งใส
อ้าวแล้วมาชิมกัน
แค่นี้ก็เย็นแล้ว
อืม
ยังไม่เสร็จ
แกงขี้เหล็กอะนะจิ้งหรีด อร่อยมากค่ะ ถ่ายสัก2 นาที เพื่อนรำคาญแน่เลยนะคะนี่นะคะแกงขี้เหล็กใส่จิ้งหรีดแกงเขมรบอก
แกงเขมร
น่ากินมากค่ะทุกคน ดูก่อนเด้อ